เอาล่ะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่การแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้บอกเลยครับว่าจัดเต็มอย่างแน่นอนครับ เพราะมีทางฝั่งของ Corrupting Potion เองครับ โอ้แล้วตอนนี้ครับผม Shuriken Toss ไปอย่างนี้แล้วแฟดกันไปดูเหมือนจะตายก่อนนะครับสมอลได้เป็น first blood นั่นเองฮะ โอ้ ชิวมาเนาะแล้วด้านบนนะแฟดมายิงอย่างนี้ผมกำลังจะตายแล้วเข้ามาทุบอย่างนี้ครับไม่รอดแล้วครับตอนนี้เลนล่างบุกกันอยู่แล้วล็อกขาอย่างสวยงามเหลือเกินแล้วแอชยิงฟรีแอชยังยิงอยู่ครับดูเหมือนจะไม่เอาต่อหรือเปล่า แล้วตอนนี้สกายลิสครับรับ damage ไปเยอะเหมือนกัน แล้วดูเหมือนจะแยกกันไปคนละทางครับนี่ครับแพ้อากาลีครับรอบนี้ครับไม่ได้แพ้ครับผมแต่อาจจะ trade ลำบากหน่อยแล้วผมว่าด้านล่างมีงานได้อย่างแน่นอนครับผมล็อกขาไปไม่โดนใคร slow ไปไม่โดนใครเช่นกันแล้ว Sonic Wave ไปโดนจะเข้าหรือไม่ครับเข้าไปแล้วตอนนี้ต้องแฟดมาทันทีแล้วไม่ตายผม save กันออกมาได้ ตอนนี้ต้องหาเป้าหมายต่อไปดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลนกลางก็บวกเหมือนกันครับแต่ดูเหมือนจะเป็นการ trade เล็กๆท่านเองเอานี่ครับจะไปบวกครับผมแต่ตอนนี้ฮะถ้า Shuriken Toss กลับมาผมว่ามีสิทธิ์ที่ได้เหมือนกันแต่ด้านล่างบวกกันอยู่ล็อกขาไปไม่โดนใครแต่ ก็ยังฆ่ากันไม่ได้อยู่ดีครับ ด้านบนครับไซโคนทันทีไม่รีรอ เพราะว่าตอนนี้อยู่แค่คนเดียวแต่ตอนนี้ดูเหมือนเขามาถึง สอง คนนะผมซื้อ หนึ่งแถมถึงสอง ยู อาร์ Madman ต้องแฟนมาทันทีแล้วดูเหมือนจะทุบเพื่อยื้อชีวิตตัวเองไปแล้วติดเลยบับตายโอนิจังได้คิว ยู อาร์ Madman ไปอย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่แต่เกรฟครับโออายูมีครับตัดเลนอย่างนี้ไม่เกรงกลัวผมสองคนก็ไม่กลัวเพราะว่า มี Quick Draw อยู่นั่นเอง โอ้ ตอนนี้สมอฟีดเลนเรื่อยๆแล้วตอนนี้ครับ Perfect Executioner มาแล้วครั้งหนึ่งแล้วโอ้ ultimate ได้สวยงามเหลือเกิน แล้วจะ trade กันในป้อมครับ แล้ว ignite ออกมาอย่างนี้ดูเหมือนจะ trade ไปได้ก่อนมาที่ไง ได้ kill ไปก่อนครับ โอ้ย เกือบแล้วฮะ บันนี่ไงครับ เรียกว่า วัดใจเหมือนกันนะจังหวะเมื่อกี้อ้าวแล้วด้านล่างอะเดดไลน์ไปครับเพื่อจะต่อ damage ต่อแต่ damage มันเป็นแค่ชุด burst ครับดังนั้นถ้า ดี พี เอส ครับอย่าไปสู้ไม่งั้นจะแพ้อย่างแน่นอน ยูมีครับ ถูกเปิดเผยตำแหน่งครับ แล้วดูเหมือนจะมา stomp ที่อายูมีคนเดียวผมโดนนี่ฮะล็อกอย่างนี้เอาอะไรไปรอดเอาดูเหมือนเขาจะโดน damage หนีไปได้ก็จริงแต่โดนมังกรตีเหลือแค่ฮิตเดียวก็จะได้อยู่แล้วแต่ดูเหมือนอ้าว รอดเหรอฮะเราตอนนี้ครับมาซ้อนกันครบเลยครับ ทั้ง ห้า คนครับอยู่ที่ฝั่งด้านล่างหมดเลยโอดิจังครับต้องหาเพื่อนเกาะครับโอ้แล้วเด็ดไลน์ไปไม่โดนครับ เขาแฟดออกมาแต่ก่อนได้ โอ้แล้วอายูมีครับต้อง executed อย่างแน่นอนครับ เพราะไม่งั้นอาจจะเสีย kill ได้ครับ แล้วเรียบร้อยครับ โดนป้อมสังหารไปฮะดีมากๆครับลำบากอยู่แล้ว แต่ด้านล่างคือตอนนี้ครับ smoke screen ไปจะบวกมาลีล่าให้ได้ แล้วตอนนี้เปิด ultimate มาเดดไลน์ไปไม่โดน แล้วแฟดมายิงต่อครับดูเหมือนจะต่อ damage ไปพอล็อกไม่ได้ไปถึง สอง ครับ โอ้ ผมว่ามังกรตัวนี้แหละครับน่าจะ contest กันครับ ระหว่าง mid lane กับ jungle เนาะแต่ดูเหมือน position จะดีกว่าแล้วทางฝั่งของ blue side หรือ ห้า ตัวนั่นเองเพราะว่าเขามากันตีแล้วเตะออกไปครับดูเหมือนจะ burst ไปไม่ตายแล้ว Perfect Execution เก็บ kill ไปได้ครับตอนนี้สมอครับมี ultimate อยู่ stack หนึ่งครับจะเปิดหาใครหรือไม่แล้วเลือดเหลือมาเยอะแล้วโอ้ย hook ตอนนี้ครับเดฟช้าไปหาคนใดคนหนึ่งครับเรายกลอยไปได้แฟดข้ามกำแพงไปก่อน แล้วสมอเป็นเป้าหมายอยู่กลางวงครับแต่ยังเหมือนจะรอดไม่ได้ แล้วบันนี่ไงกับบางอย่างนี้ผมโดน Unstoppable Force ไปทันที แล้วดูเหมือนจะรอดหรือไม่รอดครับเลือดเหลือไม่เยอะน่าโดนทุบตายอย่างแน่นอนนะพยายามจะยื้อให้เพื่อนอยู่แต่ดูเหมือนจะไม่รอดครับแล้วแอชครับยังยิงอยู่แต่โดนมังกรตีฮิตเยอะเกินไปครับทำให้เขาไม่รอดอยู่ดี แล้วสกายลิสเหลือแค่คนเดียวสมอก็อยู่ครับผมมอลไฟก็อยู่ภูผานี้มันแข็งแกร่งเหลือเกินครับน่าจะไม่รอดหรือเปล่าแล้วไล่แล้วครับสมอครับเรียบร้อยเก็บเป็น kill ที่ไม่ยากเย็นเท่าไหร่โดยทางฝั่งของสมอครับ เจตนาชัดเจนนะผม smoke screen มาต้องแฟดทันทีครับแล้วไม่ตามต่อเพราะว่าคุมแล้วแต่สมอเขารออยู่ครับจะดีหรือเปล่าถ้าจะเข้าไปต่อ ตอนนี้ครับพยายามจะบวกกับบันนี่ไงครับผมสองต่อหนึ่งครับผมหรือจะเป็นหนึ่งต่อสองครับพยายามจะบวกต่อไปอยู่ดี แล้วบันนี่ไงเอา play ไปได้เก็บไปหนึ่งครับแล้วน่าจะ trade เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง Perfect Execution เก็บไปอย่างไม่ยากเย็นครับ นี่ครับมาซ้อนกัน โอ้โหมาซ้อนกันขนาดนี้เลยครับแล้วนี่ครับไซโคนเปิดไปแต่ดูเหมือนจะเจอก่อนครับสมอครับดูเหมือนจะเจอเป้าหมายที่น่าสนใจกว่ากล้องอย่าเพิ่ง pan ไปไหนครับแต่ต้องไปต่อครับผมอายุมีครับโดนแล้วครั้งที่หนึ่งครับครั้งที่สองผมบอกเลยครับว่ามีเจ็บปวดแน่นอนเขาจะ damage ไปก็จริงแต่ดูเหมือนจะไม่รอดครับโดน auto attack เก็บ kill ไปได้เป็น rampage ของสมอไป แต่นี่ครับศึกระหว่างลูกผู้ชายครับผมระหว่างลิงกับภูเขาหินฮะ แล้วนี่ครับ Unstoppable Force ไปทันทีว่าแมทแมนครับเลือดเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับแล้วน่าจะไม่รอดอย่างแน่นอนครับโดน burn ครับ Sunfire Cape burn ครับ Seismic Charge แค่ทีเดียวก็จะเก็บ kill ได้แล้วครับแล้ว เอ้าไม่ได้ครับแต่ดูเหมือนปล่อยให้เพื่อนเก็บ kill ไปก่อนครับ โอ้ โอ้นี่จังครับมาซ้อนในจังหวะที่ดีมากๆครับแล้วต้องถอยแล้วเพราะว่าเห็นโยเนขึ้นมาด้านบนครับพี่ชายาโซส่วนอีก wave เกาะ minion หนีออกไปแล้วปันนี่ไงจะตามต่อหรือไม่ครับ บันนี่ไงครับไล่จริง ๆด้วยครับแต่ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วเพราะว่าลึกเกินไปนั่นเอง มีคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยครับเป็นแฟนกันหนูนะครับแต่ด้านล่างอะเดสไลน์ไปครับโดน skill ไปก็จริงอะแต่ล็อกขาไปได้แล้วโอ้โห Final Spark ไปสวยงามเหลือเกินเดชชาร์ไปก็จริงครับดูเหมือนจะ heal ออกมาได้ก่อน แล้วสกายลิสครับกำลังจะตายครับเลือดเหลือไม่เยอะไม่รอดไปครับผมมนข้าวเก็บ kill ไปได้ครับ โอ้ตอนนี้เลนกลางครับต้องเหนื่อยหน่อยนะ ตอนนี้ แล้วที่เลนกลางครับ perfect execution แล้วต้องกดไซโคทันทีแล้ว Shuriken Toss ไปครับดูเหมือนจะได้ kill ไม่ยากเย็นเท่าไหร่แล้วเอาไม่โดนครับพี่สุดท้ายแล้วโอ้โหเกือบไม่ได้ฮะ ตอนนี้ที่เลนกลางครับดูเหมือนจะตกเป็นเป้าหมายครับสำหรับ turret กลางเพราะว่าด้านบนแตกไปแล้วบวกกับทางฝั่งของยูอาร์แมทแมนครับที่มาเฝ้าเลนกลางแทนทางฝั่งของบันนี่ไงเนาะ ตายแล้วนั่นเอง ดังนั้น เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยครับที่จะ rotate ไป กลางครับแล้วน่าจะ rotate ลงล่างต่อได้ด้วย เพราะว่าทางฝั่งของชิชิชิเนี่ย wave clear ไม่ได้ที่ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ ในช่วงต้นเกมเนาะ โอ้นี่จังครับ ดูเหมือนจะมาโซนที่เลนล่างแล้วมังกรตัวต่อไปตัวฮะ แฟดมาเพื่อ def ช้าจะดูเหมือนจะต่อจังหวะไม่ค่อยดีเพราะแฟดไม่ข้าม แล้ว Sonic Wave ไปโดนจังหวะนี้ไอชัน Crystal Arrow เก็บไปได้แล้วเตะออกมาเพื่อต่อ damage ต่อสกายลิสไม่รอดแล้วใช้ ultimate ไปก็จริงครับทางฝั่งบันนี่ไงทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับดูเหมือนจะแฟดรอดไปได้แล้วติด Ignite Guardian รอดไปได้แต่โดนชี้ชี้เก็บ kill ไปได้อยู่ดี แล้วเดียว Unstoppable Force ทันทีครับหาเป้าหมายที่โยเนบันนี่ไงไม่รอดแล้วเอาสมอลเก็บ kill ไปได้แล้วเฟอร์เอ็กซิชั่นเก็บไปเช่นกันแล้วอายุมีอยู่แค่ป้อมคนเดียวอายุมีครับจะเอายังไงดีอายุมีจะรอดหรือไม่ครับผมเอาไฟท้องอยู่คอร์ตโน damage ไปไม่โดนใครครับแล้วนี่ครับเป็นการ juggling อยู่ครับอายุมีครับผมจะรอดหรือไม่ครับ Seismic Charge เก็บ kill ไปได้แล้วแฟดมาทันทีแล้วรอดกันหมดครับ trade ไปแค่ตัวเดียวเองครับแล้ว ดูเหมือนเกมนี้จะขึ้นเป็นแอนทีนก่อนนะครับ ไม่ได้มา buff damage แต่อย่างใดครับ เอามาเพื่อ buff โล่ ให้เพื่อนครับได้มีโล่ที่มากขึ้นเอง แต่บันนี่ไงครับ ดูเหมือนจะเป็นการดักจับคนหลงนะ แล้วสแกนไปจังหวะนี้ครับผม Sonic Wave ไปไม่โดนแล้วจิ้มไปเปิดเผยตำแหน่งครับผมบันนี่ไงครับโดนเตะเพื่อตัดจังหวะที่จะไปต่อโลเด้งขึ้นมาก็จริงแต่ดูเหมือนจะไม่เพียงพอแล้วเพื่อนมาซ้อนด้านหลังครับจะเพียงพอให้เขารอดหรือไม่ไม่รอดครับผมโอนิจังครับเก็บ kill ไปได้ แล้วเขามากันเร็วมากครับมาถึง สี่ คนแล้วได้ด้านบนครับ Unstoppable Force ไปก็จริงครับแล้วไซนอสปาไปเป็น double kill ของโอนิจังแล้วต้องถอยทันทีครับทางฝั่งของห้าตุดแล้วเป็นการ call ทันทีครับที่พอตัวนี้ฮะ ตรงครับบันนี่ไงเพราะว่าตัวเอง damage burst สู้เขาไม่ได้นั่นเอง โอ้มาดูด้าน vision ครับ ก็ห้าตุ๊ดครับอย่างที่ว่าครับเพราะว่าตัวเองเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนาะก็ต้องโดนโดนกดดันเป็นเรื่องปกติ โอ้แล้วโดนทุบแรงมากครับ แล้วลุมครับผมลุมหินครับลุมภูผารอบนี้ครับผมไซโคนะครับ Unstoppable Force ไปดูเหมือนจะ อือหือยังไม่เพียงพอครับ แล้วเหลือแค่นัดเดียว แล้วอื้อหือเกือบแล้วครับ เกือบที่จะรอดแล้วทางฝั่งของมัลไฟตัวนี้ครับ โอ้ my god มันอึด โอ้แล้วด้านบนเขาเห็นแล้วนะครับผมว่า ยู อาร์ แมนแมนอยู่ด้านบนแค่คนเดียวครับ ดังนั้นผมว่าน่าจะมีการดักจับคนหลงครับ นี่ครับต้องรีบกลับบ้านครับ จะทันหรือไม่ครับทางฝั่งของโอนิจังครับ แล้วทันด้วยครับผมทำให้เขาไม่รอดไปแล้วเตะตัวปลอมไปจังหวะนี้ครับน่าจะไม่รอดแน่นอน ใส่คนเพื่อยื้อเวลาแต่ก็ไม่เพียงพอเลย legendary ของสมอลไปแล้วนั่นเอง โอ้ไม่ทันครับ เกมนี้ครับจัดว่าดุเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินครับเกมนี้ มาริล่าครับ กายครับ เราต้องถอยแล้วผมทางฝั่งของกายครับมาไฟแต่ ไม่เจ็บเลยครับ คันๆฮะ โอ้ damage มาจาก red buff แต่ตอนนี้ครับที่บอลนชอถูกเปิดแล้วนั่นเองครับ แล้ว ยู อาร์ Madman ครับ เสาหลักในการเปิด fight แผงหลังไม่อยู่ครับ ดังนั้นผมบอกเลยครับว่าเกมนี้เหนื่อยอย่างแน่นอน แล้ว ultimate ไปเพื่อโปครับผมแต่โล่มันหนาเหลือเกินครับ แล้ว Enchanted Crystal Arrow เบรกไปได้ครับบันดี้ไงครับ แล้ว Unstoppable Force ได้ถึง สอง ตัว ultimate มาก็จริงดูเหมือนจะไม่เพียงพอครับทางฝั่งของโยเนตตายไปก่อน แล้วตอนนี้แยก fight กันเป็น สอง fight ผมแล้วมี teleport มาก็จริงครับสกายลิสโดนไล่อยู่ดูเหมือนจะรอต้อนรับยูอาร์แมนอย่างดีเลยครับแล้วไปรู้ถึงแผงหลังครับผมแฟดออกมาแล้วโดนล็อกขายูยูอาร์แมนแมนก็ดูเหมือนจะโกรธเขาให้แล้วจริง ๆ แล้วตอนนี้ต้องถอยแล้วทันทีครับถอยกันทันทีแล้ว หาเป้าหมายอยู่ Sonic Wave ไปไม่โดนแต่โอนิจังครับเลือดเหลือ low เกินไปอาจจะต้องถอยก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเขา poke อย่างนี้เขาได้เปรียบนะครับนั่นน่ะสกายลิสเดดไลน์โดนอย่างนี้ครับอาจจะไม่รอดแต่แฟดออกไปได้ก่อนแต่กายครับผมดูเหมือนจะเจอเป้าหมายครับผมอายุมีล็อกได้ก็จริงครับแล้วโดนล็อกอย่างนี้ผมการันตีหรือเปล่าแล้วที่กอวอร์ดมา Sonic Wave เก็บ kill ไปได้ครับแล้วเตะออกมาทำให้เขาได้ไปอีก kill นึงครับผมมนเข้าเก็บ killing spree ทางฝั่งยูไม่ไม่ได้แล้วสกายลิสไม่รอดครับเหลือแค่ชี้ชี้ชี้คนเดียวผมเซรัสครับผมชี้ชี้ชี้จะรอดหรือไม่ครับแต่ stun ไปได้ครับยื้อจังหวะให้เพื่อนนะผมเพื่อนจะมาถึงแล้ว Seismic Charge ไป Sonic Wave เรียบร้อยเป็น unstoppable ของโอนี่จังไปอย่างง่ายดายครับ โอ้แล้วบารอนนาชอตัวนี้ครับผมดูท่าน่าจะเป็นหนอนน้อยของ Inferno Ghost นะครับ โอ้ เอาละครับ ดูเดือดมากครับรอบนี้แล้ว บารอนชอตัวนี้ครับน่าจะได้ไปอย่างไม่ยากเย็นด้วยเพราะว่าเขายังมาไม่ครบครับแต่บันนี่ไงครับ เขาจะสร้าง miracle เขาจะสร้างปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับแล้วดูเหมือน Shuriken Toss เข้ามาทันทีครับไม่เกรงกลัวเท่าไหร่ครับปาฏิหาริย์จะมีอยู่จริงไหมครับผมแต่พี่กบบอกว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงครับโอ้บันนี่ไงไม่เหลือแล้วครับ แล้วเรียบร้อยครับ Inferno Ghost ครับได้บรชอตัวแรกของเกมนี้ไปในนาทียี่สิบหกนั่นเองผมว่าดักจับคนหลงที่เลนล่างครับผมโดน slow ไปก็จริงครับแต่ โอ้มันก็ยังแสบครับสำหรับบูกองหรือซุนหงอคงนั่นเองครับ โอ้แล้วด้านล่างครับผมดูเหมือนจะมี fight สองต่อสองแล้ว Unstoppable Force ไปทันที Sonic Wave โดนอย่างนี้ครับการันตีตายอย่างแน่นอนแล้วอยู่ในป้อมเขาก็ไม่กลัวผม damage ครับป้อมมันไม่สะเทือนผิวหนังของมัลไฟเลยครับตอนนี้ลาไม่หมดหรือเปล่าตอนนี้ครับพยายามจะไล่ต่อไปแล้วนี่คือป้อมตีจริงเหรอครับ damage ไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว Death Line ไปครับแล้วกด Stopwatch ไป ต่อ damage ไปได้ครับแต่ Small ครับยังปั่นป่วนได้ดีเหมือนเดิมครับคือป่วนทุก fight แล้ว Sonic Wave แปะไปครับแต่ ไม่เอาต่อดีกว่า อาจจะค่อนข้างลึกไปหน่อยฮะ โอ้แต่ Small ครับคือตัวป่วนนี่คือป่วนจริงนะ ได้ inhibitor ที่ด้านด้านบนไปแล้วนั่นเอง โอ้นี่ฮะแล้วมาป่วนที่เลนกลางต่อหรือเปล่าครับหรืออาจจะต้องทีกลับบ้านก่อนเนาะเพราะว่าเลือดน้อย นะครับแล้วอิน inhibitor บนแตกแล้วนะมันทำให้เขาโดนดันตลอดเวลาเองโอ้แล้วล็อกโดนไปอย่างเงี้ยผม damage เยอะเหลือเกินแล้ว Solar Flare ไปครับแล้ว Unstoppable Force ไปเช่นกันแล้วกำลังจะตายครับแผงด้านหลังแล้วโอ้บันนี่ไงครับโดนละลายทันทีเพราะไปอยู่ด้านหลังนานเกินไปนั่นเองสมอลกดซอนยาไปเพื่อเพื่อนทำ damage ต่อแล้วล็อกขาโดนยูอาร์แมนแมนยูอาร์แมนแมนต้องกดไซโคทันทีดูเหมือนจะไม่รอดเพราะมีคนตามถึงสองคนแล้วเหลือแค่อายุมิคนเดียวอินเซกบูมเอาไปอย่างนี้ผมน่าจะไม่รอดอย่างแน่นอนอายุมิครับเป็น ace แน่นอนนะตอนนี้ฮะโดนเก็บเป็น ace ไปแล้วแล้วน่าจะเรียบร้อยสำหรับเกมแรกครับ ทางฝั่งของ Inferno Ghost ครับเก็บไปได้ถึงสามสิบสองตัวการเงินงำกว่าหมื่นเลยครับแล้วเกมแรกครับ Inferno Inferno Ghost ครับได้ เก็บชัยชนะไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ฮะ เอาละครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Summoner Rift ในเกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ สองแล้วเองของวันนี้นะครับผมอ่าก็อยู่กับนักพากย์รับเชิญนะครับ คุณ WTY นั่นเองอ่า
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็เป็นนักวิเคราะห์ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นแน่นอนครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับ
มังอาดัมอยากเห็นความสามารถพิเศษไหม
คืออะไรครับ
เดี๋ยวลุงจะทำนายมังกรตัวที่สามให้ของเกมนี้
จริงเหรอครับ
โจของเกมเนี้ยลองดูลองดูไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมนะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรอดูครับนั้นเนี่ยพอโดน pressure หน้าป้อมครับผมแล้ว minion ติดป้อมเนี่ยใกล้ๆป้อมเนี่ยมันทำให้ฟาร์มค่อนข้างยากครับ
ใช่ แล้วมันไม่ใช่เป็น game plan ที่เราหวังว่าเคกับมอร์กาน่าจะเป็น เพราะว่าถ้าคุณเจอโซน่ารักและคุณโดนดันติดหน้าป้อมอย่างนี้เนี่ยหนึ่งคุณจะหลบ skill shot ยากเพราะว่ามันแคบคิดออกไหม
อืม
ทำให้คุณจะโดน skill shot ได้ตลอดเลย
นี่ครับ
และอย่าลืมว่าทั้งตัวของมาริลาแล้วก็ฝั่งของมองกัสเนี่ย เอามาเป็น Spell Thief ซึ่งเน้น poke อยู่แล้วไม่ได้เน้นฟาร์ม
ครับผมเอาตรงนี้เลนกลางครับแฟตทันทีครับบันนี่ไงฮะโอ้มา gank ครับอืมทำได้ค่อนข้างดีครับรีดแฟลชของวลาดิเมียร์ได้ค่อนข้างเร็วนะแล้วโอ้โห Eternal Chain ไปโดนได้เช่นกันแล้วอีกนะอย่างนี้ผมแน่นอนครับ First Blood ตกไปทางของ Small อย่างแน่นอนในเกมนี้ครับ
ใช่ครับ
แล้วนี่ครับแฟตมาโอ้จะ Dark Binding ครับแต่ดูเหมือนจะติดครับโอลาฟมาด้านล่างแต่ก็ไม่ทันแล้วนั่นเองอ้าวแล้วเสียราวทีครับผมแล้วโอนี่จังครับจะเอามาให้ได้ครับแต่โอ้ค่อนข้างลึกนะเลยไปไม่ถึงนั่นเอง
แล้วนี่จะเป็นฝั่งของมองก้า อืม
โอ้เนี่ย
ผมบอกเลยเลนล่างขอห้าตุ๊ดตอนนี้เนี่ยลำบาก เพราะว่านี่
อุ้ยแล้วโดนล็อกอย่างนี้ด้วยครับผมมีสิทธิ์ที่จะตายเหมือนกันนั่นน่ะแล้วแล้วสกายลิสครับไม่รอดนั่นเองครับอินเฟอร์โนจะรู้ข้อเสียเปรียบของตัวเองดีนะผมก็เลยปรากฏที่มังกรไปแล้วครับผมแต่ด้านบนครับตอนนี้น่าจะบุกกันอย่างแน่นอนแล้วตอนนี้ครับผมโอนี่จังครับมาซ้อนแล้วอย่างนี้ smoke screen ไปต้องแฟนทันทีทางฝั่ง ยู อาร์ Madman แล้ว ยู อาร์ Madman จะบุกต่อจะดีแล้ว ยู อาร์ Madman กำลังจะตายแล้วผมอายุมีมาไม่ทันนะต้องแฟนออกทันทีแล้วเรียบร้อยครับเสียทันทีครับด้านบนโอ้ไม่ดีแล้วครับต้นเกม
ไม่ดีครับผม
โอ้โหแล้วโอ้ยเล่นกลาง
ผมไม่อยากจะพูดว่ามันจบแล้วนะ
แล้วแฟดไปแล้วครับผมสมอลครับโอ้จะ distortion ครับครับผม
คือ ครับผม คือผมไม่อยาก
เสียเปรียบครับทุกเลนแล้วโอ้โหที่เลนกลางครับแล้วตัว late game อย่างบันนี่ไงโดนกดดันต้นเกมครับโอ้แล้วโดนเบิร์ตตายอย่างนี้ครับโอ้นี่จังครับ
ครับ
จิตใจทำด้วยอะไรครับผมเราได้มังกรตัวแรกไปครับสำหรับเกมนี้แล้วตอนนี้สมอลมาด้านล่างแล้วพยายามจะเก็บครับแล้วต้นเกมเสียงงี้ผมที่เขาชอบไปสองทีน่าจะไม่รอดนั่น Eternal Chain ไปครับเรียบร้อยมอร์กานาไม่รอดแล้วอายุมีต้องไล่หัวกับสมอลเงี้ยสมอลที่จับยากเงี้ยผมน่าจะรอดไปอย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่แล้ว
แต่ระวังให้ดีโอ้ย
จุก เออจุกโดนกบตีครับเป็น
อ้าว
double kill ทันทีฮะโอ้
ผู้เล่นที่หก
ครับ
ซึ่งมันไม่ควรนำไง
ครับผมแล้วตอนนี้เลนกลางบวกกันแล้วผมโดน ultimate ไปก็จริงครับแต่ดูเหมือนกำลังจะตายผมมานี่ไงเก็บ
โอ
kill ไปได้ครับโดยเฮโมเพกนั่นเองแล้วมาซ้อนด้านหลังโดนโอ้โหเบิร์ดตายไปก่อนโอ้นี่จังแล้วยิงโอ้โหแล้วสุดท้ายนี่คือแรงมากครับ
้
มี item นะเอาจริงแล้วถึงแม้จะ buff item creep มาแล้วด้านล่างดูเหมือนจะโดนซ้อมโดยโอนี่จังครับผมไล่มาไล่ยิงครับผม damage แรงมากแล้ว double kill ทันทีครับละลายหายทันที โอ้ damage
แล้วก็อย่าลืมว่าเป็นเคทลีนเนี่ย ที่กลับบ้านไปแล้วได้ item ของ Cloak of Agility ซึ่ง เรารู้ว่าเคทลีนเนี่ยต้องการ บี เอฟ ชิ้นแรกเวลากลับบ้านจริงไหมอดัม
จริงครับ
เพื่อต้องการรีดอำเนตแต่ในเมื่อคุณกลับบ้านแล้วคุณออกมาเป็นตัวของ item crit เนี่ย คุณอย่าหวังที่จะทำ damage ใส่ตัวของโซน่าและ ลักได้ มันเป็นไปไม่ได้ และตอนนี้โซน่ากับลัก ได้เพจที่สี่ไปแล้ว
โอ้
อย่างเดียวที่ฝั่งของห้าตุ๊ดทำได้ดีก็คือเลนบน แต่ว่าผมไม่คิดว่าตัวโชแกนเนี่ยสามารถตัวละครนะ
คือกด
ผมพูดถึงตัวละครนะ
ครับ
ไม่สามารถ carry ตัวเกมมันได้ไง ยิ่ง late game เข้าไป
อ่าใช่ครับมันเป็นเหมือนตัวแท้งอะครับ อืม
ต่อให้ออก damage มันก็ทำมันก็ทำ damage ยากอะตัวของโชแกน
ครับผม
คือเราต้องการให้ตัวของถ้าหยิบมาคิสลีนกับโมแกน่ามาเนี่ย เราต้องการให้ตัวของโมเคสลีนเนี่ย snowball ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี นึกไหม
ครับผมโอ้แล้วเนี่ยด้านบนครับโดนขายแบบโอนี่จังแรงมากครับผมเพราะว่าขึ้น Umbral Glaive มานั่นเองครับเป็นจอกเกราะแล้วยิงอย่างเงี้ยผมตัวแท้งก็ตัวแท้งเถอะครับน่าจะไม่รอดนะผมแล้วปล่อยให้สมอลเก็บ
เห็นไหมครับ
kill ไปเรียบร้อยฮะ
ทำอะไรไม่ได้เลยอะ นอกจากฝั่งของ Inferno จะโยนสัก สี่ห้ารอบอะทีมเอส
โอ้แล้วนี่ด้านบนนะผมดูเหมือนจะลึกไปครับยูอาร์แมทแมนนะผมต้องเก็บให้ได้แล้วอยู่ในป้อมเขาด้วยครับน่าจะไม่รอดเพราะว่าโดนไซโคลนไปรอบที่สองแล้วแล้วเรียบร้อยครับเทอร์เดโกรตายไป เข้าเลนยากมากครับสกายลิสแล้วโอ้โหเลนกลางนี่คือโดนกดดันหนักมากแล้วแต่ด้านล่างพยายามจะกดดันให้สักครั้งแล้วโซเชขึ้นไปแฟดหนีไปแล้วครับมาริล่าครับแล้ว เนี่ยต้องเก็บให้ได้สักตัวผมขอคือครับตัวนี้ผมหน้าได้แล้วตัวแรกครับแต่ต้องเสียเลนกลางครับตอนนี้ครับป้อมกลางเป็นเป้าหมายอยู่แล้วบันนี่ไงกำลังจะแย่ครับเพราะว่าเลือดเหลือไม่เยอะ
โอเค โอเคสวยครับผม
skill กำลัง cooldown อยู่ครับหน้าโดนถ่าย turret กลางแตกไปก่อนแล้วมาซ้อนทางฝั่งยูอาร์แมทแมนนะพยายามจะเปิดได้แล้ว damage ไปแล้วเกินไปเฮโมเพไปแล้วก็จริงแล้วนี่
แต่มีทีมี
ที พี มาที่เลนกลางไม่เกรงกลัวใดทั้งสิ้นครับโอ้ยแต่ยกลอย save เพื่อนได้ค่อนข้างสวยครับทางฝั่งของเนี่ยแล้วอูแฟนมาที่ท่อฉันดูเหมือนจะรอดไป้ได้ครับเซงเซงกินพูแต่ดูเหมือนจะไม่รอดเพราะสมอลเก็บ
โอ้สวย โอ
kill ไปได้ก่อนนี่ฮะแล้วพยายามจะตามต่อได้แล้วดูเหมือนจะได้จังหวะสวนกลับที่แล้วเฟียสเก็บ
แต่ตอนนี้ครับผม
kill ไปได้เป็น
อ่า
double kill ทันทีแล้วตอนนี้โอนี่จังครับดูเหมือนจะเจ็บปวดรวดร้าวผมชี้ชี้ครับจะเข้ามาเก็บแต่ดูเหมือนจะลึกเกินไปแล้วน่าจะไม่รอดนะผมมาริล่าเก็บ
เฮ้ย
kill ไปได้แล้วโซเกือบจะโดน ultimate ตายไปแล้วตอนนี้อยู่ในป้อมครับผมโดนยกลอยก็จริงแต่
อืม
damage มันไม่มีเพราะว่าตัว damage ต้องกลับบ้านไปก่อนแล้ว
ไม่มีฟีส
แล้วไม่มีอะไรจะทำต่อฮะแล้วเรียบร้อยครับแยกกันต่อไปฮะ
ถ้าผมเล่นพลาดตุ๊ดเนี่ย ผมไม่ต้องการเจอ Inferno
<laughs> ใช่ครับ คือเป็นฝันละ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Inferno นะหมายถึงมังกรน้ำ
เออ Ocean Drake อ่าโอ้ยแล้ว Final Spark ไปล็อกหลบไปได้ทันทีแต่ตอนนี้ครับผมโอ้นี่จังใครแล้วตัว
อื
damage เก็บ kill ไปได้ครับในจังหวะสุดท้ายแล้วไม่รอดนะครับเป็น
ม
legendary เข้าไปแล้ว โอ้แล้วยูแมทแมนครับเขา fight กันอยู่ที่เลนกลางเขายังอยู่ด้านบนเพื่อดันทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะไซโคนครับโดน aggro ไปก็จริงแล้วแต่ก็ยังความเป็นตัวแท้งอะเนาะไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วที่เลนกลางครับ ไหลยาวแล้วตอนนี้พยายามจะหาเป้าหมายเลือดโอ้โห เกือบตายครับ
สิบห้านาทีการเงินห่าง เก้าเค แปดเค
แปดพันประมาณ
ป้อม tier สองอืมป้อม tier สองห่างตอนนี้ผมคิดว่า
อ้าวแล้วตอนนี้พี่ jungle นะพยายามจะบุกกันในแม่น้ำแต่อ้าวโดนห้อมล้อมครับด้วยแฟนคลับครับผมตอนนี้น่าจะไม่รอดอย่างแน่นอนนะครับยูอาร์แมทแมนอยู่แค่คนเดียวพยายามจะเก็บให้ได้แต่ไม่รอดครับ
เตรียมตัวดูโล่ครับผม อืม เททัลเทมโปใช่ไหมใช่ไหมเออ
ลีโซ อ่า เอามากดต้นต้นเกมครับแต่ต้นเกมไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่เนาะ
ใช่
โอ้แล้ว
ผมคิดว่าถ้าเลทัลเนี่ย
โอ้แล้ว
น่าจะดีกว่านี้นิดนึง
ครับผมแต่ด้านบนนะผม Final Spark ไปจังหวะนี้ครับล็อกหลบได้ครับยูอาร์แมทแมนแต่ดูเหมือนจะโดนห้อมล้อมนะครับไม่น่ารอดฮะแล้วด้านล่างครับผมดูเหมือนจะดักจับคนหลงครับผมดักจับลิงคนนี้ครับผมกายครับต้องไซโคนรอดไปได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่
ซีซีไหนที่สามารถล็อกดาวน์ได้เลย
อืมค่อนข้างแกร่ง
ซึ่งถามว่า ใช่มันสามารถมันทำให้ force fight อะไรลำบากต่อให้เกมตามเนี่ยบางครั้งการที่เรา force fight ในดักจับตรงเนี้ย มันก็สามารถกู้วิกฤต กลับคืนมาได้ แต่เนื่องจากว่าเป็น draft ที่ มันจะเน้น snowball มากเลยอะต้นเกมคือต้องทำให้ดีอะ ถ้าทำไม่ดีก็จะเป็นอย่างที่เห็นแต่ว่าตอนนี้ครับ ที พี ลงมาครับน่าจะมีการ set up มังกรตัวที่สามครับเพราะไม่น่าอยากจะให้
โอ้
มังกรน้ำเป็น Fnatic Bush เหรอ
แล้วไม่คอครับผม เป็น Fnatic Bush ครับ โอ้แล้วนี่กดกอรี่มาหาเป้าหมายแล้วโดนล็อกขาด้านหลังครับโดนยกลอยถึงสี่ตัวสามตัวแล้วไม่รอดนะเคเซนโดไปไม่โดนใคร
โอ้ ให้จับตาดูที่เกมครับผม
แล้วแต่โอนี่จังครับผม damage มันเยอะเหลือเกินทำ damage ได้เกือบจะหมดทั้งหลอดครับแล้วยังไม่ตายผมแต่ดูเหมือนเทโมเพครับทำ damage ได้เต็มที่หรือไม่ครับแล้วเขาไม่ตายครับยูอาร์แมทแมนอยู่ที่ด้านตรงกลางแล้วไม่รอดครับเป็นศูนย์กลางก็จริงแล้วตอนนี้สมอไล่อายูมีครับผมอายูมีเป็นโอลาก็จริงแต่โดนฆ่าตายไปด้วยทางฝั่งของสมอเองแล้วโอ้โห
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย น่าจะจบเกมได้นะผมคิดว่าพอมีลิฟ
โอ้แล้วปล่อยได้เพอร์ลอย่างเงี้ยครับที่เลนกลางครับ
น่าจบเกมได้ครับผมจบเกมได้ครับผม
แล้วมันยังเหลือเลือด โถได้อีกทีหนึ่งเต็มๆแน่นอนนะแล้วมอร์กาน่ามาแค่คนเดียวครับจะทำอะไรได้หรือเปล่าฮะแล้วโคกได้อีกทีหนึ่งนะครับนั่นน่ะโอ้
อีกทีนึงนะครับขอจบเกมเลย เราจะได้เห็นตัวของเอาไม่ได้ครับผมแต่จบเกมครับผม
โอ้ไม่ได้ครับเกือบแล้วฮะ แต่จะจบเกมครับผมในนาทีที่ยี่สิบครับผมแล้วที่ทอชั่นไปเลือดเหลือแค่ครึ่งหลอดนั่นเองป้อมก็แตกไปแล้วผมเหลือเพียงแค่บ้านนะผม
จบเกมแล้ว
Nexus เพียวๆฮะเพียวๆไม่มีสิ่งอื่นเจือปนได้แล้วปันนี่ไงอะปันนี่ไงพยายามจะไล่ให้ได้อยู่แต่ดูเหมือนจะแซงกวินพูเพื่อยื้อตัวเองไว้อ้าวแล้วดูเหมือนจะเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วเลือดป้อมเหลือไม่เยอะเท่าไหร่เลือดบ้านไม่เพียงพอผมตีบ้านแล้วเรียบร้อยผมทางฝั่งของ
ไม่รอดครับผม สมอครับตีบ้าน
Inferno Ghost ครับสามารถเข้ารอบต่อไปได้นั่นเองครับแล้วเก็บสกอร์เป็นสองต่อศูนย์ไปในค่ำคืนนี้ฮะ